งเลยอ่ะ แรงมากดูบ้าน
เออ
ผ้าบ้าน แดงสุดกว่าทุกๆปีทุกผู้ทุกคนจ้ามาดูน้ำท่วมน้ำกันจ้าเอาอันนี้ต้นไม้พ่อจะไปแล้วนี่ ดึงไม่ได้นะเนี่ย
แม่เอาเข้าบ้านเลย
เอาเข้าบ้านไหมมันจะแก่ได้ไหม
โอ้
ดึงได้ไหม
อะไรเนี่ย
โอ้โหรูน้ำไหลเข้าบ้านดู
นี่ก็ฉันก็ชอบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยอ่ะ
ดูน้ำ
โอ้
กระสอบอะไรเนี่ยลูก
รู้เรื่อง โอ้เนี่ย
ดู
เนี่ยเนี่ย
โอ้โหมันแรงแค่ไหนเนี่ยดู โอ้น้ำน้ำมันไหลเลยนะ
คืออะไรอ่ะ
ไหลเลยนะ ดู พูดนะ ยาย กวาดอยู่นี่นะ
ไปกัน
ดู น้ำ
นะ
อันนี้ อันนี้ซอยหมู่บ้านนะคะ ซอยหมู่บ้าน
เออใส่หมูบ้า
ซอยหมู่บ้าน น้ำไหลเหมือนอยู่ เหมือนน้ำโขน้ำโขงเลยจ้า ดูสภาพบ้าน ทุกๆหลังเลย ท่วมทุกหลังเลย
อันนี้ตายเลย
ท่วมทุกหลังบ้านเลย พอดมา มา กลับมากลับมาน้ำมันไหลลูก น้ำมันไหลเลยนะ อือไหลแรงเลยอ่ะ
เออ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 
ไปนั่งเก้าอี้ลูกนั่งเก้าอี้ได้เลย
ไป
โอ้โห
ไป
อุ้ยกวดจะออกมาแล้วกวดจะออกมาแล้วเร็วๆๆโอ้ตาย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 ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
เริ่ม แม่แม่แล้วแม่จะพูดหนูจะเข้าไปแล้วแม่หนูร่วงเลยหนูจะเข้าไป
ดูน้ำ เออไปเอาเข้าไปลูกไป
ต้นนี้
ดูน้ำ แรงมาก อืม <laughs> ตา กระสอบขวดอยู่นี่นะ ขวด เอออันนั้น อันนั้นก็ขวดน้ำอะเก็บไว้ให้อยู่นี่ ดูน้ำ โอ้โห
แม่น้ำไม่ไหลแล้ว
ปีนี้สุดยอดเลยอะ
เออ
ท่วมจริงเอาจริงเอาจัง
เชื่อ เริ่ม มันดู
อันนี้แค่แค่หน้าบ้าน
ไหม
ในบ้านไม่อยากจะพูดถึง
นะ
เต็มหมดเลยค่ะ พอเดี๋ยวไหลไปตามน้ำนะ ในบ้านก็ท่วม แต่จะให้ดู ให้ดูก่อนพอดมานี่ก่อนลูกมามา มามามา ดูสภาพ นี้สุดยอด สุดยอดมาก เข้ามาลูกดึงเข้ามา ดูสภาพน้ำท่วมปีนี้ ปีที่แล้วยังบ่แห้งกว่านี้ อันนี้ในบ้านนะคะ ในบ้านค่ะ อันนี้ในบ้าน เรียบร้อย เรียบร้อยเลยค่ะ นี่เรียบร้อย นี่นี่นี่ สุดยอดมาก จะท่วมขึ้นบันไดชั้นสองแล้ว อันนี้บันได แต่ได้ปีนะแค่น้ำแค่น้ำมันเข้ามานิดๆ แต่ปีนี้สุดยอดมากไหมเนี่ย บันได เออตา เออเอาไปเลยตา เก็บไว้ให้ เอออยู่นั่นแหละ เออเออนั่นแหละ เออ โอ้โห เปิดไฟมันจะได้ไหมเนี่ย แน่สภาพ มาลูกมา
หนูจะหนูเติมก่อน
<laughs> ลูกชาย ดูสภาพ หมดกัน สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ ดูมาส้มน้ำบ้านนี่ พี่น้องเอ้ยเสียเบิง <laughs> น้ำท่วมน้ำท่วม ดูสภาพ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่หมื่นด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ อยู่ที่ระยองค่ะพี่หมื่นที่ระยองดูสภาพ กลับมาอีกทีไปทำงานกลับมาอีกทีดูน้ำอยู่ในบ้าน <laughs> สภาพ โอ้โห
แม่
อันนี้อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในบ้านเดี๋ยวจะ เนี่ยเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย ปีที่แล้วยังไม่ได้ขึ้น อันนี้เลยนะ แต่ปีนี้ดูบันไดชั้นสอง <laughs> มันขึ้นไปแล้วขั้นหนึ่งเนี่ย ไม่รู้มันจะขึ้นไปอีกขั้นสองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ต้องติดตามดู <laughs> ดู จะให้ดูข้างนอกนะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้หน้าบ้านจ้า หน้าบ้าน อันนี้คือหน้าบ้าน ดูน้ำมันไหล เหมือนน้ำโขงเลยอ่ะ มันไหลดู มันไหลเหมือนน้ำโขง อันนี้ประตูบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านนี่ ประตูหน้าบ้านนี่ นี่ โอ๊ย ลูกไส้ลุยน้ำ อันนี้ประตูหน้าบ้าน จะให้ดู จะให้ดู อันนี้หมู่บ้าน ดูสภาพ สภาพหมู่บ้านน้ำไหล นี่ แรง แรงแค่ไหน ไม่ใช่สระบุรีค่ะพี่หมื่น อันนี้คืออยู่ระยองค่ะ อันนี้ระยองค่ะ นี่ แต่ละปีก็อะไรแห้งขนาดนี้นะ แต่ว่าปีนี้โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ไม่คิดเลยว่าจะแรงขนาดนี้ดู อันนี้ซอยซอยหมู่บ้าน ซอยเข้ามาหมู่บ้านนะคะ ใช่ค่ะระยองค่ะ
ต้นไม้ก็หายไปหมดเลย
อันนั้นซอยเข้าหมู่บ้านนะคะ
เรียบร้อยต้นไม้ก็หายไปหมดเลย
แต่จะให้ดู ตรงนั้นคือคือคลอง มันมีคลองน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูน้ำน้ำคลองตรงนั้นน่ะ โคตรแรงเลยอ่ะ ตรงนั้นน่ะ มันไหลมาจากนู่นน่ะ ไหลมาจากนู่นน่ะ
น้ำมันหยุด
เออ
น้ำก็หยุดแล้ว แม่
อยู่แถวมาตาพุธค่ะ มาตาพุธนะคะ นี่ดูสภาพ เรียบร้อย
ยายยาย
ไม่เหลือเลยค่ะ
ยายยายยาย
ดูน้ำ ดูน้ำมันไหล อันนั้นไม่ได้พาให้ไปดูนะ เพราะว่าน้ำมันแรงมากเลยตรงนั้นอะแรงมาก น้ำมันจะล้นมาจากตรงนั้นแหละ แล้วมันไหลไหลไหลเข้ามาในหมู่บ้านเลย ดูสภาพบ้าน นี่ ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ อยู่ ดูพอดมาลูกมา ดูบ้านแต่ละหลัง เรียบร้อย ไม่เหลือ บ้าน แต่ละหลัง โอ้โห มา มาเร็วมากเลยอะปีนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยอะสุดยอดจริงๆ ขอบคุณค่ะ นั่น น้ำมันไหลเข้าบ้าน ประตูมันก็สิปิดสิเปิดอยู่ปานบ้านนั่นแหละ เหมือนผีหลอก <laughs> เพราะว่าน้ำมันขัง <laughs> ดูสภาพบ้าน ไปครึ่งหนึ่งแล้ว เนี่ย ที่ที่อยู่ที่นอนดู
ไหน
ที่อยู่ที่นอนก็ตากไว้แบบนี้แหละ
ไม่เห็น
ท่วมหมด
ทูทูทู ทูทูทู
เรียบร้อย
เอ้ย
เรียบร้อยค่ะ
เอ้ย
นี่ ปีนี้ถือว่าแรงสุดยอด ดูต้นไม้ไม่เหลือ เหลือแค่ต้นเดียว <laughs> เหลือนั้นไปหมดแล้ว
ไม่เอา
ไปหมดแล้วค่ะ อืม ดูน้ำ แดงสุด ดูน้ำ ดูน้ำเอา อันนี้ซอยหน้าบ้านนะคะ ซอยหน้าบ้าน ดูน้ำซอยหน้าบ้าน หนูเหมือนน้ำวังใหญ่เลย โอ้ น้ำไหล
เอาอะ
อืม สุดยอดจริงๆ ดู ดู นู่นนี่เอาอยู่นู่น ดู ซอยหมู่บ้าน
ว้ายมาจูงยายที่แล้ว
<laughs> จูงยาย <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ใครจะจูงใคร ดูน้ำมันไหล โอ้โห เหมือนไหลเหมือนน้ำน้ำโขงเลย ซอยหมู่บ้านดูสิ พี่น้องจ๋า แรงมาก ไม่รู้อะไรไหลไปดูสิ อือหือ โคตรแรงเลยอะ แต่ละหลัง เรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อย อ้าว อะไรไหลไป ไหลไป ไหลไป มันไหลมาจากนู้นแหละ ตรงนู้นอ่ะ โคตรแรงเลยอ่ะ ตรงนู้นอ่ะ อืม สภาพ สภาพบ้าน เรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องที่เข้ามารับชมคลิปจ้า ดู เนี่ย คนในบ้านออกมาแตกบึ้นบึ้น เพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ อืม ดู
ตามองไปง่ายฮะ
เล่นน้ำน้ำตั้งแต่ฝนตกแล้วน่ะ
พอแล้วนะไม่ต้องเล่นนะเดี๋ยวเป็นหวัด
เออ ตอนฝนตกทำงานอยู่ ไม่คิดว่ามันจะท่วมไงตา ก็ไม่ได้มาพอมาอีกทีตู้เย็นอะไรตู้ซักผ้าเลยเรียบร้อย ไม่เหลือ ท่วมหมดเลยอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้แหละขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า ไปแล้วจ้า ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไปหา เก็บของเพิ่มอีกก่อนจ้าเพราะว่าเก็บขึ้นแล้วยันน้ำบ่ลดอุ้ยดูหอย ดูหอยมันไม่มีที่อยู่ หืม มันไม่มีที่อยู่ดู ไปแล้วจ้า